เราอยู่ในโลกแล้วก็หวังความสุขจากโลกแต่โลกเขามีอะไร มีลาภก็มีเสื่อมลาภ มียศมีเสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทามีสุขมีทุกข์เราจะเอาไฟดีอย่างเดียวไม่ได้ เพราะมันหมุน หมุนเวียนไปมาเป็นประจำ เพราะฉะนั้นเราหาความสุขที่อื่นเราจึงมีการอบรมจิตใจของเราด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาสร้างความดีในจิตใจของเรา สร้างกำลังด้วยกำลังศรัทธา เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า วันท่านบอกว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นมันเกิดจากที่เราสร้างความดี เราเชื่อในท่านเราก็พยายาม สร้างกุศลธรรม อยู่ในจิตใจของเราอกุศลธรรมเราก็พยายามละ มีสติคอยระลึกอยู่เสมอเราเคยผ่านมาแล้วในโลกนี้หลายสิ่งหลายอย่าง เคยมีลาภมาแล้วเคยเสื่อมลาภมาแล้ว ไอ้คนที่ลืมก็จะเอาลาภอีกเป็นใหญ่ แต่ถ้าว่าเราไม่ลืมเราก็เอาเป็นบทเรียนได้ ลาภมาแล้วเราก็ใช้เป็นประโยชน์ได้สร้างความดีสร้าง ทานบารมี ยศมาก็ช่วยเหลือคนที่ยากจนช่วยเหลือคนที่ อนาถา นี่ก็ใช้กำลังของเราใช้อำนาจของเราในทางที่เป็นประโยชน์กับส่วนใหญ่ สรรเสริญมานินทามาก็รู้จักเลิกเฟ้น มันอะไรที่เป็นบทเรียนแล้วก็จำไว้จำไว้เรื่องสุขเรื่องทุกข์ก็เช่นกัน นี่ถ้าเราเป็นผู้มีสติ เราก็จะเห็นว่าต้องเอาความสุขจากในจิตใจของเราเราจึงสร้างสมาธิ เมื่อมีสมาธิแล้วก็เกิดปัญญา นี่ถ้าเรามีคุณธรรมเหล่านี้ในจิตใจของเราอยู่ในโลกนี้ก็ไม่ต้องทุกข์เขามีไฟดีเราก็ไม่ต้องไปหลง ไฟไม่ดีเราก็ไม่ทุกข์แล้วก็อยู่ในโลกได้ ก็โลกนั้นมันหมุนเวียนตลอดเวลามันหมุนเหมือนกับเฟืองในเครื่องจักร ถ้าเราไม่ระวังมันก็จะดึงเราไปดึงเราไปแล้วก็ บี้ตัวเรา เรารู้จักแยกตัวออกหาความสุขที่อื่นส่วนโลกธรรมนั้น เราใช้ให้เป็นประโยชน์ใช้ให้สร้างบารมี นี่ลักษณะของผู้มีปัญญา ขณะเสื่อม เสื่อมลาภเสื่อมยศมันก็เป็นบทเรียนได้ เราจะได้ไม่ประมาท นี่เราอยู่ในโลกไม่ต้องทุกข์ เพราะมันได้ประโยชน์ทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดี เราจึงจะปลอดภัย